วัดไตรมิตรวิทยารามตั้งอยู่ที่ถนนตรีมิตรแขวงตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์เป็นวัดโบราณอยู่ในที่ลุ่มพระอารามเป็นเรือนไม้มีชื่อเดิมว่าวัดสามจีนเข้าใจกันว่าชาวจีน3คนร่วมกันสร้างพระอารามเพื่อเป็นวิหารทานการบุญในปีพุทธศักราช 2477 พระมหากิมสุวรรณชาติผู้รักษาการในหน้าที่เจ้าอาวาสเป็นผู้ริเริ่มปรับปรุงวัด ต่อมาในปีพุทธศักราช 2480 ได้รับอนุมัติจากมหาเถรสมาคมให้ปรับปรุงสภาพวัดให้ดีขึ้นปีพุทธศักราช 2482 พ่อค้าประชาชนคณะครูและนักเรียนได้ร่วมกันปฏิสังขรณ์และเปลี่ยนนามใหม่เป็นชื่อวัดไตรมิตรวิทยารามซึ่งมีความหมายว่าเพื่อน3คนร่วมกันสร้างวัดนี้ประกอบกับวัดเป็นที่ตั้งโรงเรียนปริยัติธรรมและโรงเรียนไตรมิตรวิทยาลัยของรัฐบาลอยู่ภายในบริเวณวัดและเป็นวัดที่มีสมเด็จพระราชาคณะ2รูป และเจ้าคณะใหญ่หน2หนคือ 1. สมเด็จพระพุทธาจารย์ สนิทชวนปัญยุตโย ปอท9เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก 2. สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ธงชัยธรรมทโช ปอท6เจ้าคณะใหญ่หนกลางเจ้าอาวาส รูปปัจจุบันคือสมเด็จพระพุทธาจารย์ สนิทชวนปยุตโย ไตรมิตรวิทยารามทำพิธีเปิดป้ายวัดเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปี 2482 ได้รับยกฐานะเป็นพระอารามหลวงเมื่อปี 2499 19 สถาปัตยกรรมที่สำคัญพระอุโบสถเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กลักษณะทรงจตุรมุขหลังคาลด2ชั้นมีมุกคล้ายมุกเด็ดอีกขั้นหนึ่งหน้าบันทั้ง4ด้านประดับปูนปั้นรูปพระนารายณ์พระอิศวรและพระพรหมปิดทองประดับกระจกภายในเพดานประดับดวงดาวโลหะปิดทองประดับกระจกผนังภายในระดับใต้ขอบหน้าต่างเป็นหินขัดสีเข้มเขียนลายไทยซุ้มประตูหน้าต่างประดับปูนปั้นในวงกรอบทรงโค้งกลมยอดแหลมประดับลายทรงพุ่มข้าวบิณฑ์บาตรประตูหน้าต่างเขียนลายรดน้ำภาพทวารบาลชานด้านหน้าพระอุโบสถมีซุ้มบุษบกทรงจตุรมุขมีใบเสมาที่มุมพระอุโบสถทั้ง4มุมสร้างขึ้นในปี 2489 พระประธานในพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นลงรักปิดทองปางมันวิชัยพระนามว่าพระพุทธดสพลยานประชาชนนิยมเรียกว่าหลวงพ่อโตวัดสามจีนหรือหลวงพ่อวัดสามจีนพระวิหารเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก2ชั้นหลังคาทรงจตุรมุขหน้าบันประดับลายปูนปั้นมีเรือนทิศล้อมรอบ
พระพุทธรูปทองคำวัดไตรมิตรวิทยารามวรมหาวิหารหรือพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรเป็นพระพุทธรูปทองคำปางมารวิชัยศิลปสมัยสุโขทัยสูง 3.58 เมตรหน้าตักกว้าง 3.13 เมตรองค์พระสามารถถอดได้ 9 องค์จากฐานองค์พระขึ้นไปเนื้อทองบริสุทธิ์ 40% พระพักตร์มีเนื้อทอง 80% ส่วนพระเกศมีน้ำหนัก 45 กิโลกรัมเป็นเนื้อทองบริสุทธิ์ 99.99% ประวัติของพระพุทธรูปทองคำวัดไตรมิตรวิทยารามมหาวิหารนั้นยังไม่แน่ชัดเชื่อกันว่าเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปสำคัญของวัดมหาธาตุสุโขทัย ดังที่ปรากฏในหลักศิลาจารึกว่าวัดมหาธาตุกลางเมืองสุโขทัยมีพิหารมีพระพุทธรูปทองมีซึ่งพิจารณาทั้งตามหลักฐานอื่นและเหตุผลประกอบแล้วพระพุทธรูปองค์นี้น่าจะเป็นพระพุทธรูปทององค์ดังกล่าวเพราะปริมาณทองคำแท้นี้รวมถึงขนาดพระพุทธรูปนี้ย่อมเกินกว่าที่สามัญชนทั่วไปพึงสร้างเป็นสมบัติ ส่วนอีกข้อสันนิษฐานคือพระพุทธรูปทองคำองค์นี้น่าจะหล่อขึ้นในสมัยเดียวกันกับการสร้างวัดพระยาไกรกล่าวคือพระยาไกรโกษาได้สร้างพระพุทธรูปทองคำขึ้นมาเพื่อเป็นพระประธานของวัดสันนิษฐานได้ว่าพระยาไกรโกษาเป็นผู้ที่มองการไกลเนื่องจากถ้าเกิดศึกสงครามขึ้นมาก็สามารถถอดออกและขนย้ายได้สะดวกกว่าการขนย้ายพระทั้งองค์ ส่วนการไล่ปูนทั่วองค์พระพุทธรูปนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าประการแรกเพื่อเป็นการป้องกันการครหานินทาเนื่องจากว่าไม่เคยมีผู้ใดเคยสร้างพระพุทธรูปทองคำขนาดใหญ่แบบนี้มาก่อน เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พุทธศักราช 2498 ให้รื้อพระอุโบสถวัดพระยาไกรเพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ใหม่ปรากฏว่าพบพระพุทธรูปทองคำองค์นี้อยู่ใต้ฐานพระอุโบสถครั้นเมื่อได้เปิดปูนออกจึงปรากฏเป็นพระพุทธรูปทองคำองค์ใหญ่อร่ามงามยิ่งนักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานนามพระพุทธรูปองค์นี้ว่าพระพุทธมหาสุวรรณปฏิกาม ในปัจจุบันพระพุทธมหาสุวรรณปฏิกามประดิษฐานเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดไตรมิตรวิทยารามหารามเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวกรุงเทพมหานครและเป็นหนึ่งในพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก